Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เฮ้ยรีบเป่าอ่ะไฟจะไหม้แล้ว Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
แกเปิดไฟดิ
เปิดไฟเปิดไฟ
โอ๊ย
โอ๊ย
ตัดไฟจะไหม้แล้วอะ
ไฟจะไหม้ไก่หมดแล้ว
มึงจะแอบมาทำไม
ไม่รู้
รู้สัญชาตญาณไฟกูวิ่งขึ้นมาไม่รู้คนมากูก็วิ่งไม่ก่อนไฟตรงไหนวะ
อยู่ข้างๆไง ฝั่งโน้น
ไม่ไฟอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
ฝั่งนี้ไม่ติด กูเปิดแล้ว
ก็ทำไมวันนั้นพวกซีเปิดติดอ่ะ
ก็วันนี้ไม่ติดไงแทนช่วยเช็คด้วยนะตอนแรกเทียนมันยาวเท่าไหร่แล้วทำไมมันเหลือเท่านี้อะ
ก็ลองเปิดใหม่เปิดใหม่ ไปแล้วอีกมากูเยอะขึ้นมาแล้ว
กูว่ายกขึ้นมาแล้ว มึงเอามาทำไมน้ำแข็งมึงเอา
เอามาเล่นกัน
ด่ากู
เหนื่อย
เหนื่อย
กูอุตส่าห์โกหกมันว่ามันเป็น เอามาเล่น
แคทมึงเนียนทุกอย่างจริงๆ
โอ้คือแบบรู้ไหมที่แป้งตอบไลน์คนแค่ตอบไอ้แป้งก็ตอบตัวเองไอ้วะไม่ตอบไว้สัส